ม ต้องโละก่อน เออ เราก็ไม่ต้องซื้อเข้าแล้วนะ เอาบอกตัวเองนั่นแหละ เราก็ไม่ต้องสรรหาจะซื้อเข้าล่ะ เห็นโต๊ะโล่งไม่ได้ ในส่วนของ palette นั้น มา กิโกะมิลาโน ร้อยหนึ่ง สีนี้แหว่งนะสวย ร้อยเดียวค่ะกิโกะมิลาโน หนึ่งร้อยบาทอุ้ยราคาเต็มเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอาไมมินแคปราคาเต็ม หนึ่งพัน บาท มันก็จะเน่าๆหน่อยนะคะแต่ว่าเอาไปเหอะร้อยเดียวอะ ผลิตปีหกสี่เองหกห้าหกเจ็ดสามปีได้อยู่ หกร้อยเดียวคุณ คุณไรนะคนแรกอะ คุณไมมินค่าส่งสามสิบนะทัก TikTok ได้เลย Charlotte Tilbury อืมไม่เอา อุ้ยนาตาชาดิโอนา อุ้ยสีส้มอิดไม่ขายหายากอะสีส้มอิดอะ ใช้จริงเวอร์ค่าส่งสามสิบค่ะ Anastasia Beverly Hills ใช่ป่ะอันนี้คืออะไร โอ้ไม่ได้ใช้เลยอะแต่ละ palette อุ้ย Anastasia ค่ะ แปดร้อยมีใครเอาไหม palette นี้แปดร้อยบาท แปดร้อยบาท คือดู พอราคานี้ไม่น่าจะมีใครเอาหรอกทุกคนจะเอาร้อยเดียวอะไอคิวเก็บไปเถอะไม่เป็นไรแต่งได้ เจ็ดร้อยอะ เจ็ดร้อยบาท Anastasia Beverly Hills แทบไม่ได้ใช้เลย เก็บเก็บเก็บ จะให้มาขายสามร้อยหรอ อุ้ยอันนี้ไหม Naked Naked เขาไม่มีขายเลยไทยแล้วอะไม่กล้าขายสักอันเลยอะ เก็บไว้เถอะเก็บไว้เป็นตำนานของสะสม สีนี้เป็นยังไงแล้วนะเดี๋ยวขอดูหน่อย อ่า ออกทองทอง ลืมไปละ Naked หนึ่ง Naked สอง อ่ะอันนี้ไหมอันนี้ไหม Too Faced ช็อกโกแลต อืม เฮ้ยยังไม่ได้ใช้เลยใหม่มากเลย Too Faced ช็อกโกแลต เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทมีใครเอาไหม เฮ้ยหอมช็อกโกแลต ไม่มีเก็บเก็บเก็บ ดีดีไม่ต้อง F เก็บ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 นี่ palette เนี่ยช็อกโกแลต อ่ะนานานมาในส่วนของนา วิสวยเนาะไม่ขายเอามาใช้พรุ่งนี้ ไม่มีอะไรตัดใจได้ทั้งนั้นไลฟ์ของคุณทำให้สบายใจเออมันหาว่าโปรโมทแบรนด์ละ เออลืมเปิดนะขอโทษ Naked คือดีมากคือที่สุด อ่ะ Make Up Forever ค่ะ ไม่อุ๊ยอันนี้สวยนะ earth tone สุดๆ Make Up Forever ค่ะใหม่มาก Make Up Forever ค่ะ แปดร้อยบาท Make Up Forever แปดร้อยบาท นัทดา Make Up Forever Let's Go แปดร้อยบาท เก็บ ถูกมากนะอันนี้ตั้งสองสามพันกี่บาทเนี่ยอันเนี้ย สามพันสองมั้งขายแปดร้อยอุ้ย F แปดร้อยคุณโบวี่แคป แปดร้อยแคป เยโบวี่ค่าส่งสามสิบนะ ไปแล้วให้มันโล่งเหอะ ดูหนังสือยังใหม่อยู่เลย อุ้ยอันนี้คือสอนแต่งหน้าหรอไม่เคยเปิดมาด้วยซ้ำขอเล่นก่อนได้ปะ อ่า เขาก็จะมีให้ดูว่า palette แต่ละ palette เนี้ยแต่งลุคไหนได้บ้าง อ๋อสอนวิธีการใช้ในสีต่างๆซึ่งไม่เคยแกะด้วยซ้ำ อ่าแต่งแนวฟงแนวฝออุ้ยตายห่าไม่เคยดูของอุปกรณ์เขาเลย สีทงสีทงอุ้ยลดเนาะ ไม่อยากขายแล้วขอแคปใหม่หน่อยอ่ะ let's go palette let's go ค่ะ แปดร้อยบาท ถูกมาก แคปยัง อุ้ยว่างแล้วว่างช่องหนึ่ง ว่างช่องหนึ่ง เธอเดี๋ยวฉันจะต้องไปตอบแชทละ อุ้ยตรงนี้ว่างนิดนึงแล้วว่าเอาอะไรมาใส่ดีอ่ะ มา ข้างในนี้รกมาก ข้างในเริ่มเริ่มเริ่มยังไงเอ่ย อาทาร์ตอันนี้ขายมานานละ ใหม่แกะกล่องแปดร้อยเหมือนกันไม่เคยใช้เลยคือเอาไปหน่อย แปดร้อยบาท แปดร้อยบาททาร์ต อันทั้งสองสามพัน นี่ ไม่เคยใช้เลยไม่หมดอายุด้วยแปดร้อยอันนี้ใหม่มาก ดูนาหน่อยอันนี้ใหม่มาก เอาเอาของใหม่เรียกว่าของใหม่มีไหม แปดร้อยบาท คือจะล่าแบ้ สีสวยด้วยนะเนี่ยมีสี earth tone สีอะไรตรงนี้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 สี earth tone อันนี้ smoky ละแต่งออกงานตรงนี้แบบ everyday เนี่ยหนึ่งเนี่ย everyday แปดร้อยบาท Tarte ของใหม่ จากสองพันเหลือแปดร้อยของใหม่ด้วยซ้ำ ไม่อยาก F ของใหม่ก็หรออุ้ยใส่อุ้ยใส่ตรงนี้ได้ด้วยอ่ะ เม็ดสี Tarte คือติดทนสุดจริงๆจริงๆ อ่ะอันนี้ Too Faced อันเนี้ย